อ่าสวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้จะเจ้า Z แปดร้อยนะครับ คันนี้แปลงเป็น Ninja นะครับผมหล่อๆเลยครับ คันนี้รถปีคศสองพันสิบสี่แท้นะครับผม ของแต่งมีท่อ AR นะครับผม ครอบหน้าของ ZX นะครับผม มีวิงใต้ไฟหน้านะครับ มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับผม เบาะแต่งนะครับตัวนี้ มาพร้อมท้ายสั้นนะครับผม ท้ายสั้นครบนะครับ โซ่ใหม่นะครับผม หล่อๆเลยครับ สายแปลงคันนี้ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่สามหมื่นสี่นะครับผม รถแปลงก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับ แปลงบางจุดก็อาจจะไม่เนียนนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังครับ สตาร์ทง่ายนะครับ หล่อๆเลยครับ ควันค้างท่อเฉยๆนะครับผม ไม่ค่อยไม่ได้สตาร์ทครับ ไปสักพักก็หมดนะครับผม ประมาณนี้ครับ คันนี้ราคาที่หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับผม คันนี้ใครหาอยู่ ปีคศสิบสี่แท้นะครับผม รถรวมๆสวย เอกสารครบเล่มโอนเลยนะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ รูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ